สวัสดีครับวันนี้ซื้อของเข้ามานะครับ นี่นะครับตู้แอม Marshall นะครับ MG10 นะครับ ตัวนี้เป็นFender Champion 20 นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆกดฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อนๆจะได้ รู้นะฮะว่าผมซื้อสินค้าในแต่ละวันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้สีม่วงนะครับ เป็น Squier นะครับเป็น Squier นะครับ นะครับรายการที่วันนี้ซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Gibson นะครับ นี่นะครับเป็น Gibson Studio นะครับสตูดิโอ สภาพใช้น้อยนะครับนี่เจ้าของก็ใช้น้อย ใบมีใบด้วยนะครับ เป็นสีม่วงนะครับอันนี้ไม่ได้สีดำนะ วันนี้ได้กีตาร์สีม่วง2ตัวเลย นี่นะครับสีม่วงนะครับ นี่มีตัดคอย tone volume แบบนี้นะครับเพื่อนๆมีก็อย่าลืมนะครับ มาขายผมได้นะครับรับซื้อนะครับ ตู้แอมเอฟเฟกต์นะครับกีตาร์ เครื่องดนตรีนะครับ นี่นะครับสินค้าวันนี้ที่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับ